สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ พบกับผม Aopracha เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับ มื้อนี้จะมาแนะนำนะครับผม การเป็นทักษะเล็กน้อยนะครับผม สำหรับคนที่ยังบ่ทันรู้จักก็ว่าได้นะครับผม ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดหัวใจให้นำนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นการนะครับ มาแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนคีย์นะครับผม การเปลี่ยนคีย์ในพิณที่ตั้งเป็น A minor นะครับผม ตั้งเป็น A minor ปกติเฮานี่แหละครับผม มาเบิ่งว่า ผมสิพาเบิ่ง พาเล่นเบิ่งว่ามันสามารถเล่นที่บ่ต้องตั้งสายนะ เล่นได้จักคีย์นะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ อันที่หนึ่งก็เป็นคีย์นะครับ A minor นะครับ อันนี้คือคีย์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือคีย์ของพิณนั่นแหละครับผม คีย์ปกตินะครับ แล้วก็คีย์ต่อมานะครับ เป็น D minor นะครับผม ก็คือเป็นลายน้อยของ A minor นั่นแหละครับผม ก็ทาบนะครับ ทาบ ถ้าเฮามีคาโป เฮาก็เอาคาโปทาบนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ทาบบริเวณข้างบนเฟรตนะครับผม ทาบบริเวณบนเฟรตนะครับ จะเสียงเพี้ยนต่ำนะครับ จะเสียงเพี้ยนน้อย แต่ว่าถ้าเฮาทาบหม่องนี้ก็ได้คือเก่านะครับ แต่ว่าพยายามให้มีจูนเนอร์ตั้งพร้อมนะครับ หรือว่าถ้าเฮาชินแล้วก็ลองทาบแบบผมเบิ่งนะครับ อันนี้มาบอกสำหรับมือใหม่นะ มือคนที่บ่ทันได้รู้เรื่องนี้นะครับผม ถ้าผู้ใดที่รู้แล้วก็สามารถแชร์ให้คนที่เพิ่นกำลังศึกษาได้ ให้ได้นะครับผม ฝากด้วยนะครับผม ซอยกันเผยแพร่นะครับ D minor นะครับผม A อันแรก คีย์แรกก็คือ A minor นะครับ อันที่สองคือ D minor ครับ ถ้าเฮาทาบมันก็เปรียบเสมือนมันเป็น A ตัวนี้นะครับผม เป็นเฟรตนี้ เฟรตที่หนึ่งนะครับผม ก็เปรียบเสมือนสายนี้ก็สิเป็นมี ลา มี เทียบกันนะครับผม แต่ว่าเนื่องด้วยเฟรตพิณปกติที่มี 15 16 เฟรตนี่ก็สิเล่นบ่ฮอด บ่ได้ทุกเสียงนะครับ คือจั่งเสียงฟา เสียงที จั่งซี้นะครับ ก็สิบ่ได้ทุกเสียงนะครับ กรณีที่เฮาแบบว่าถ้าสิเล่นแบบเป๊ะๆ ได้ทุกเสียงก็ต้องเป็นพิณเฟรตเต็ม เฟรตเต็มก็คือ 22 หรือ 24 เฟรตนะครับ แบบเฟรตกีตาร์เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วจำกัดการเล่นก็คือประมาณนี้นะครับ คีย์ต่อมาก็คือ E minor E minor นะครับผม เฮากดนะครับ ตรงที่สาย 2 ดีดลงไปหมด มันก็จะเป็น E minor นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าสิเล่นยากจักหน่อย <laughs> สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้ตั้งเป็นเข่งสาย 2 ขึ้นนะครับ จากลาก็เป็น B ไปเลยนะครับผม จะได้ตั้งเป็นเหมือนคีย์เซิ้งบั้งไฟนะครับผม นะครับ อันที่ 1 นะครับ A minor ปกติ อันที่ 2 ทาบเฟสที่ 4 นะครับ จะเป็น D minor อันที่ 3 นะครับ กดที่ตัว T จะเป็น E minor นะครับ อาจจะเล่นอยู่ได้แค่ 2-3 ช่องนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเฮาสิเล่นคู่กันกับสาย 2 นะครับ มันสิเล่นได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเฮาเล่นสาย 1 มันก็เล่นได้ลงมาไกลอยู่ครับ นะครับ โอเคครับผม คีย์ต่อมานะครับ B minor B minor ทาบเฟสที่ 2 ครับ เห็นไหมครับ จำกัดการเล่นก็คือจะเล่นได้แค่ลา <coughs> ลาแล้วก็ซอนครับ ลา โด เร ซอน ลา จะมีทีลงมานำนะครับ เร โด โดนะครับ จะเป็นเปรียบเสมือนโดในคีย์ A minor นะครับ ลา โด เร มี ซอน ลา โด นะครับ เร นะครับ ฮอดเร เห็นปะ มาเป็นเนี่ยก็เพี้ยนแล้วนะครับ เป็นคนละสเกลกันแล้วนะครับ เห็นปะ อันนี้เล่นบ่ได้แล้วครับ สามารถเล่นลงได้ฮอดเร แล้วก็มีนะครับ มีเสียงสูง นะครับ 1 A 2 D minor 3 E minor 4 B minor ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งผมคิดก่อนว่า กะลืมแล้วว่าเล่นได้ไล่ได้เนี่ย คีย์ได้เนี่ยนะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็น G minor อาจจะเป็น อันนี้จะเป็น G minor นะครับผม G minor จะเล่นยากจักหน่อยนะครับ สำหรับมือใหม่ อาจจะขึ้นอยู่มาเล่นที่สาย 3 นะครับ หรือว่าเราจะทาบเล่นตรงบริเวณเฟสนะครับ 4 5 6 7 เฟสที่ 7 ก็ได้นะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ สรุปง่ายๆนะครับ 1A 2 D minor นะครับ 3 E minor นะครับ 4 B minor 5 G minor นะครับผมนะครับ อันนี้มาบอกเป็นเทคนิคเป็นทักษะนะครับผม ถ้าผู้ใดบ่ถนัดก็แนะนำเป็นการไปเรียนรู้เป็นการตั้งสายตรงมันเลยนะครับ ตั้งสายตรงเอาเลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ